วันนี้จะกินอะไร
ผัดกะเพราหมู
ใครทำ You you gonna do it?
Yeah.
Okay, we started.
Okay, bye.
คุณสานางก็จะมาเริ่มผัดหมูค่ะ ไม่ได้ผัดพริกผัดกระเทียมมันขิวค่ะพี่น้องมันสิไอสิจามเนาะค่ะเนาะครัวอีสานอยู่เมืองนอกก็จะใช้เป็นซองแบบนี้ค่ะแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะซื้อมาจากบ้านเราหรือว่าที่นี่ก็มีขาย หลังจากนั้นนางก็จะมาใส่น้ำตาล ซอสหอยนะคะ พี่น้องแล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วดำนะคะ จะทำให้สีสันมันสวยใครบ่มักก็บ่ใส่นะคะ พี่น้องแล้วก็มาใส่น้ำตาลนะคะ แล้วทีนี้นางก็จะมาใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็บักพริกจะใส่แค่นี้ค่ะผักนางค่ะโอ้แล้วก็มีอ่าใบกะเพราอันหลังจากนั้นนะคะ พี่น้องนางก็จะใส่ทิ้งไว้ครัวอีสานขณะรอก็มันจะมาทอดไข่นะคะ พี่น้องจะมาทอดไข่จักสี่หน่วยค่ะเผื่อลูกชายจะกินด้วย แต่คุณสามีนางไม่กินไข่ด้วยค่ะ แล้วก็ใกล้จะพร้อมแล้วค่ะกำลังเฮ็ดอ่านึ่งข้าวค่ะโอ้บ่แม่นนึ่งข้าวหุงข้าวนะคะ ใบกะเพราก็ลงไปแล้วค่ะ ลูกชายมาเบิ่งว่าแล้วไปแม่ว่าซั่นนางก็จะมาคนเองเลยค่ะ สงสัยนางจะหิวข้าวนะคะ แต่นางก็กินได้นะคะ นางชอบผัดกะเพราตักข้าวก็ตักเองนะคะ พี่น้องคะข้าวร้อนๆค่ะ นางก็เอาไข่ลงไปนะคะ นางก็จะกินกับไข่แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ แต่พ่อบ่กินไข่นะคะ อันนางก็จะตักอันเอาบักพริกว่าซั่นว่าจักหน่อย แต่ว่านางก็กินเผ็ดได้นะ แต่ว่าอ่าก็บ่กินเผ็ดหลายนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เผ็ดอยู่นะ เพราะว่าใส่พริกตั้งสี่หน่วยนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็มีอันนั่นใส่ไปนำค่ะ ใบกะเพราใบกะเพรากับใบกะเพราบ้านเพิ่นค่ะ บางที่ก็ของเจ้าของนะคะ นางก็จะเรียบร้อยไปกินแล้วแม่ว่าซั่นว่า อันทีนี้ก็จะมาตักให้คุณสามีค่ะ คุณสามีจานกับจานสิใหญ่จักหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ นางจะชอบบักพริก นางจะชอบใส่ใบโหระพา ใบกะเพราเยอะๆนะคะ บักพริกก็โอ้ยจัดเต็มนะคะ แต่ไม่ได้ใส่บักถั่วนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะพร้อมแล้วค่ะ ไปพร้อมเสิร์ฟให้นางนะคะ นางก็จะไปอาบน้ำรอว่าซั่นว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าทำกับข้าวมันมีกลิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง นางก็เปลี่ยนชุดมานั่งรอตักมาให้กินค่ะซิมไปแซ่บหลายเพิ่นว่าเด้บัดทีนี้ครัวอีสานก็จะมาตักให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ครัวอีสานก็จะกินกับไข่ดาวนะคะ มันก็ของเข้ากันล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะมามาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆนำกันนะคะ นี่ก็คือกะเพราหมูสับไข่ดาวต่างแดนค่ะ มามาแซ่บๆนำกันเลยค่ะ อันนี้อ่าครัวอีสานจะตักจานน้อยๆค่ะ แต่ว่ามากินให้เพื่อนๆดูเฉยๆ แต่ว่ามันก็ต้องมีจานสองละค่ะพี่น้อง ทีนี้ครัวอีสานก็จะกินแบบบ่มีพริกน้ำปลาค่ะมื้อนี้เพราะว่าครัวอีสานไม่ได้ทำแล้วก็มันก็เผ็ดได้การอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มันก็กลมกล่อมมันก็แซ่บแบบว่าคุณสามีทำเองนะคะนางจะชอบทำผัดกะเพรานะคะพี่น้องค่ะ แต่นี้จะเป็นจานเด่นของนางค่ะ